สวัสดีครับผมเพื่อนๆ มื้อนี้ครัวบักขามป้อมไปได้กบนามานะครับ กบนานี่ก็ได้มาตั้งแต่ตลาดนะเพื่อนๆ แต่ว่าเพิ่นว่ากบนาเนาะ ก็ต้องว่ากบนานำเพิ่นนั่นแหละ บ่เป็นหยังครับเพื่อน นี่ มื้อนี้ครัวบักขามป้อมมีเมนูมาให้เพื่อนๆ ได้เฮ็ดตามอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะเพื่อนๆ นี่เลยครับ กบนาทอดกระเทียมนะครับ เพื่อนๆ นี่ยังบ่มีเมนูนี่ หรือว่ายังบ่มีกับแกล้มนี่ เซฟเมนูนี้ไว้ได้เลยนะ นี่เมนูนี้แบบกับแกล้มนี่ชั้นยอดอีหลีนะเพื่อนๆ นะ ไป เทื่อแรกคือกันครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด นี่เราสับกบเป็นชิ้น แล้วเราก็มาปรุงรสด้วย ใส่กระเทียมโขลกนะครับ แล้วก็เกลือปลายช้อน ผงนัวไปจักหน่อยเพื่อนๆ ซอสฝาเขียวไป 2 ช้อนนะเพื่อนๆ นะ 2 ช้อนบ่เต็มนะ ตามผมเลยนะครับเพื่อนๆ นะ แล้วเราก็ขยำให้เข้ากัน นี่เพื่อนๆ ลืมใส่พริกไทยครับ เอาไหม เอามาใส่อีกคือได้คือเก่าครับ เทื่อแรกนะเพื่อนๆ นะ มันบ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใดนะ เพื่อนๆ รอติดตามกันได้นะ ช่วงท้ายคลิปเนี่ยมันสิออกมาแบบไหนนะ แล้วเราก็ใส่แป้งทอดกรอบนะครับเพื่อนๆ ขยำให้เข้ากัน ต่อมาผมก็จะมาทอดกระเทียมโขลกนะเพื่อนๆ นะ กระเทียมโขลกทอดไว้เลยครับ ทอดให้มันกรอบๆ จักหน่อยนะเพื่อนๆ บ่ต้องให้สุกมากนะครับ ทอดกระเทียมเสร็จแล้วเราก็เอาไปพักไว้ซะก่อนนะครับเพื่อนๆ พักไว้รอนะครับ รอทอดกบเรา เสร็จแล้วเราเอากบของเรานะครับ ลงไปทอดเลยครับ สุดยอดนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ ผู้ใดยังบ่ทันมีเมนูก็กดติดตามช่องครัวบักขามป้อมไว้นะครับ ช่องครัวบักขามป้อมสิพาเฮ็ดเมนูง่ายๆ นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ ได้เอาไปเฮ็ดตามกัน หรือเอาไปรับชมกันก็ได้ นี่ ช่วงนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ แต่ครั้งแรกครัวบักขามป้อมยังบ่พอใจนะเพื่อนๆ นะ ต้องทอดไปอีกหน่อยนึง นี่จนกลายมาเป็นเกือบไหม้นะเพื่อนๆ นี่ก็ยังบ่ขมนะครับเพื่อน แล้วก็มาโรยกระเทียมที่เราทอดไว้นะครับ นี่เป็นไงครับ ทอดกบเราเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ นะ กบทอดแฮ่มๆ กรอบๆ นะครับ แล้วก็มาโรยหน้าด้วยกระเทียมของเรา เสร็จแล้วครับ นี่เพื่อนๆ ไปชิมกันครับ นี่กบกรอบๆ นะเนี่ย กบเกือบขมนะ แต่ว่ากระเทียมกรอบแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามครัวบักขามป้อมไว้นะครับ เดี๋ยวครัวบักขามป้อมสิพาเพื่อนๆ เฮ็ดเมนู ง่ายๆ นะครับ หรืออาจจะเป็นเมนูครั้งแรกก็ได้ แล้วก็เอามาเฮ็ดตามกันก็ได้ กับข้าวเฮ็ดง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้ครัวบักขามป้อมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมจบ ขอบคุณครับ